ต้องบอกเลยว่าในยุคสมัยนี้โน้ตบุ๊กเกมมิ่งนั้นมีให้เลือกหลากหลายมาก แต่ใครหลายคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วกับโน้ตบุ๊กของแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ ที่ขึ้นชื่อเรื่องโน้ตบุ๊กแห่งการเล่นเกม และวันนี้เราก็มีโน้ตบุ๊กสเปคสุดโหดพร้อมหน้าจอขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และค่าสี sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มานำเสนอ และนี่คือ MSI GP เจ็ดสิบหก Leopard สิบ UE ที่มาพร้อมกับสเปค Intel Core i เซเว่น หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ H ที่มี แปด Core สิบหก thread และการ์ดจอ NVIDIA RTX สามศูนย์หกศูนย์ แรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ สี่ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ พร้อมหน้าจอใหญ่สะใจขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ พร้อมค่าสี sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนสำหรับการใช้ ซี พี ยู Intel Gen สิบ ที่สามารถ boost speed ได้ถึง ห้า กิกะเฮิรตซ์ ไม่ว่าจะใช้เล่นเกมหรือทำงานรูปแบบมัลติมีเดียก็ทำออกมาได้สบายครับ ใครที่กำลังมองหารับประกันความแรงต้องมองหาโลโก้ Intel Gen สิบ ส่วนสำหรับสาย Creator หน้าจอของ GP เจ็ดสิบหก ตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะมีค่า sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นับว่าเครื่องนี้ใช้งานได้ครบวงจรเลยทีเดียวครับ ในส่วนของดีไซน์เครื่องออกแบบมาเรียบหรู ดูเท่ดุดัน พร้อมโลโก้มังกรที่เป็นเอกลักษณ์อย่างทางด้านฝาหลังของเครื่อง และทั้งยังมีพอร์ตเชื่อมต่อที่มีรอบด้านของเครื่องให้เลือกใช้หลากหลาย แต่จุดเด่นคือพอร์ตด้านหลังนั้นออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ชาวเกมเมอร์จริงๆ เพื่อไม่ให้สายต่างๆ มาขัดใจระหว่างสวมวิญญาณแห่งเกมเมอร์ และอีกจุดหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับชาวเกมเมอร์กับคีย์บอร์ดแบบ full พร้อม numpad จาก SteelSeries RGB Per Key และที่ขาดไม่ได้กับซีรีส์ของ MSI กับ Dragon Center ที่สามารถ clock speed ได้ด้วยตัวคุณเอง มีโหมดให้เลือกหลากหลายทั้ง Performance Mode Silent Mode หรือ Custom เองก็ยังได้ครับ ถ้าใครห่วงเรื่องความร้อนหายห่วงเลยกับเจ้า GP เจ็ดสิบหก ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Cooler Boost ไฟ ที่มาพร้อมกับ Heat Pipe หก เส้น พัดลม สอง ตัวและรูระบายอากาศอีก สี่ ทิศทาง ช่วยระบายความร้อนของตัวเครื่องหมดห่วงเรื่องเฟรมตกไปได้เลย ชาวเกมเมอร์นั้นรู้ดีโน้ตบุ๊กเกมมิ่งตัวไหนระบายความร้อนไม่ดีอัตรา frame rate นั้นจะลดลงจนเกิดอาการหัวร้อนก็เป็นได้ แล้วประสิทธิภาพการเล่นเกมจริงจะเป็นยังไง เรามาลองดูกันกับเกมแรก Apex Legends โดยตั้งค่ากราฟิกสูงสุดทั้งหมดเฉลี่ย frame rate แล้วอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย frame rate บวกกับหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เหมาะมากกับเกมแนว เอฟ พี เอส นี้มากทำให้คุณไม่เป็นภาระของทีมแน่นอนครับ มาต่อกับเกมที่ สอง เกม Call of Duty Cold War เหมือนเดิมปรับกราฟิกสุดทุกอย่างพร้อม Ray Tracing ระดับ Medium เราจะขาดไม่ได้เลยหากเป็นการ์ดจอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ ภายในเครื่องนี้ โดยค่า frame rate วิ่งเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า frame rate บอกเลยว่าสาย Call of Duty และสายเสพภาพกราฟิกถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับ เกมสุดท้ายเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เกมสุดยอดกินสเปคโดยหากอยู่ในฉาก downtown แล้วที่เก็บรายละเอียดกราฟิกเยอะมากอาจทำให้ frame rate drop ลงได้ เฉลี่ยนั้นอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า frame rate โดยสรุปผลที่ออกมาดีเกินคาดด้วยสเปคระดับขั้นเทพที่พร้อมทั้งการเล่นเกมและทำงาน ถ้าใครอยากได้โน้ตบุ๊กที่มีประสิทธิภาพครบครันต้องขอแนะนำ MSI GP เจ็ดสิบหก Leopard สิบ UE ตัวนี้เลยครับ แล้วอย่าลืมนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ